ตู้เย็นใครมาอยู่ตรงนี้เนี่ย เอ่อว่าแล้วก็ขอเปิดดูหน่อยนะ จะมีขนมให้เรากินบ้างหรือเปล่า เฮ้ย พุดดิ้ง ใช่ เราเก็บพุดดิ้งได้ โอเค อร่อยเลยทีนี้ งำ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  นี่ไงล่ะพุดดิ้ง วันถัดไป อ้า พุดดิ้งของฉัน ไม่หายไปแล้วอ้า my god ใครเอาพุดดิ้งของฉันไปกิน หรือว่าพี่ชายของฉันเอาไปกัน และนี่ก็คือเกม พี่ชายของฉันขโมยพุดดิ้งไป เออ เกมอะไรเนี่ย <laughs> แค่พี่ชายขโมยพุดดิ้งก็เป็นเกมได้เหรอเนี่ย โอ้ โอ้ my god ล่ะเรามาดูความวายป่วงของพี่น้องคู่นี้กันดีกว่าว่าพุดดิ้งเนี่ยจะทำให้เป็นเรื่องใหญ่ขนาดไหนกัน โอ้เขามีเลเวลด้วยนะ ไหนดูซิเลเวลที่หนึ่ง อ่าพุดดิ้งเหรอ ก็มาเอาไปสิจ้าอยู่ในท้องพี่เอง อุ๊ย ต้องแอบก่อนละ ปึ๊บ แอบ แอบเลย ไม่เห็น ลืมเห็น นี่พี่หายไปไหนคะเนี่ยพี่ เอาพุดดิ้งของฉันคืนมานะ ฮ่าจับไม่ได้หรอกนะ น้องสาวแค่นี้ยังกระจอกไปจิตใจ เอาละหนีต่อดีกว่า นี่พี่อยู่นั่นนี่เอง อย่าไปนะ โอ๊ยเออตู้หนังสือแอบได้หรือเปล่าเนี่ย แอบ ไม่แบบ นี่นี่ไงเขาเขาไปนอน จะจะเข้าไปนอนได้ไหมไอ้ไอ้ไอ้อ่ะนอนแอบหนังสือไม่เห็นเลย เอาไปไหนแล้วเนี่ยหายไปไหนอีกแล้ว อืม ไงล่ะไม่เห็นหรอก <laughs> น้องสาวกระจอกโอ้ไปดีกว่า ต้องหนีต่อละ หยุดนะ อ้าวโซฟา เอิมตรงไหนดีอะนี่เออเออติดหัวติดหัว เอ้าอยู่นั่นไงอ๋อจับได้แล้ว เอออย่าปล่อยพี่ไปเถอะ หยุดนะ เอาใหม่ แอบตรงไหนดีอะหลังข้างหลังได้ไหมโอ้ติดอีกอะโอ้โอ้ติดติดติด เออ แอบแอบตรงไหนดี แอบตรงนี้ดีไหมอะ เออนี่ไง โอเค เอาหนังสือมาห่อตัวได้ปะ ไม่เห็น อ่ะนั่นไง ฉันเห็นนะ เออยังเห็นอีกเหรอ เออทำเป็นอ่านหนังสือดีกว่า หายไปไหนของเขาเนี่ย พี่ ฮ่าฮ่าแค่อ่านหนังสือก็ไม่เห็นแล้ว อ๋อไปต่อหนีต่อ หยุดนะ โอ้นั่นอะไร นั่นผ้าที่แม่ซักไว้ นั่นไง เอามาแอบซะเลย หายไปไหนอีกแล้วเนี่ยอ่ะฉันเห็นนะอย่ามา เอาใหม่ รอบนี้ต้องรอด อันนี้เลย ไปไหนเนี่ยอยู่ไหน เย่รอดแล้วจ้า ไปต่อ พุดดิ้งของฉันนะ เอ้าคุณตาสวัสดีครับเออหวัดดีหลาน เออผมขอยืมยืมคุณตาแอบหน่อยนะครับ เอ้ยอุ้ย ไปแอบอะไรตรงนั้น เออทำไมตาไม่ช่วยผม เออเอาใหม่รอบนี้ผมขออนุญาตไม่แอบในเสื้อตาแล้วนะครับอ้าวไม่แอบแล้วเหรอ เออมันแอบแล้วน่าจะเห็นนะครับ อ้าวแล้วจะแอบตรงไหนแล้วหลานแล้วหลานตีกันเรื่องอะไรล่ะเนี่ย ไม่มีอะไรครับตาเอ่อนิดหน่อยเล่นซ่อนแอบกับน้องนะครับ อ่าอย่างนั้นเหรอเออน่าสนุกจังเลยตาเล่นด้วยได้ไหมล่ะ เออไม่เป็นไรครับเออแอบต้นไม้ไม่เห็น อืมอ่ะ คิดว่าฉันไม่เห็นละ เออ สงสัยแอบตรงตรงคุณตาไม่ได้แล้วครับ ตัวแอบที่อื่นแล้วนี่ไงตู้เสื้อผ้า เข้าไปใส่เลย นี่คุณตายืมแบบนะครับอ่าโอ้ยน้ำลวกปากตาแล้วหลานเย้ โอ้ยซักเสื้อให้ตาด้วยนะได้เลยครับ เฮ้ยผนังร้าวๆนั่นไม่ฉันต้องไปที่ตู้หยิบไม้ออกมาแล้วก็ ทุบกำแพงเลยโอ้แม่ ทำอะไรกันนะฮะ เออเปล่าครับ ดูเหมือนว่า จะไม่ละเอาไม้ออกมาก่อน ตรงนี้เราต้องไปที่อื่น ไม่มีแล้วเหรอไม่มีที่ไหนแล้วเออเข้าไปแอบในตู้ซะเลย ปึ๊บ เอ้ยพี่หายไปอีกแล้วพี่หายไปไหนเนี่ย เฮ้ไม่เห็นหรอกจ้า นั่นพี่หยุด โอ๊ย แอบตรงไหนดีล่ะเนี่ยคุณตามาอีกแล้วเหรอครับ อ้าวหวัดดีจ้ะหลานโอ้ยคุณตามาอยู่อะไรตรงนี้ครับเนี่ย เอออันนี้คือเครื่องอะไรเนี่ยมันคืออะไร อ๋อ โอเค อ่ะ เย้คุณตา อ่ะนับ คนเดินผ่านกี่คนคนหนึ่งคนคนสองคน อ่าพี่ของฉันไปไหนทำไมคนเยอะแยะอย่างนี้ เยี่ยมเลย ไปต่อดีกว่า เอ๋อดูเหมือนว่าจะมาเจอโซฟานี่อีกแล้วไม่เอากลัวหัวติดอีก ปิดไฟเลย ไม่เห็นหรอก แง่ น้อยพี่ เฮ้ย หายไปไหนเนี่ย โอ้ยมืดไปหมดเลยใครปิดไฟ เฮ้ย ไปหรือยังนะ เปิดไฟเย่ไปแล้วฮ่าฮ่าฮ่า พี่หยุดนะเมื่อกี้ปิดไฟเหรอ โอ้คุณคุณตามาอยู่ตรงนี้แล้ว เออหลานตาจะนอนหน่อยนะนะฮะ โอ้ยตาไหนๆแล้วก็ขอญาตแอบหน่อยฮะ เฮ้ยหายไปไหนฮะนั่นฉันเห็น โอ้ ไม่มีตรงไหนแอบได้อีกหรือเปล่าเนี่ยโอ้แต่แล้วโคมไฟล่ะโคมไฟฉันเป็นโคมไฟ อืม ฮะโคมไฟอะไร เออ เหลือทางเดียวแล้วละ ผ้าม่านอันนั้น นี่ไม่เห็นหรอก เอ๊เฮ้ยนั่นไงอยู่ตรงนั้น อ้าวเห็นได้ยังไง นี่เอาแอบตรงนี้ซะเลยนี่คุณตา เฮ้ยเห็นอีกแล้ว ไม่ ฉันไม่ยอมปล่อยไปแล้วไปซื้อพุดดิ้งมาคืนเดี๋ยวนี้นะ เอาละจบไปแล้วกับเกมตามหาพุดดิ้งไม่สิตามหาพี่ที่แอบซ่อนอยู่ตามบ้านต่างๆนะเพื่อที่จะเอาคืน นี่ใครจะกินขนมในตู้เย็นเนี่ยก็ดูก่อนนะว่าเป็นของใครโอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยแล้วก็ไปชวนเพื่อนมาดูกันเยอะๆเลยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้คลิปนู้นคลิปไหนก็ตามแต่อย่าลืมตามมาดูกันด้วยล่ะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วจ้าบ๊ายบายเย่